สวัสดีครับวันนี้เราก็มาลงมาลงเรือที่อ่าวอุดมนะครับผมมากับเรือไต๋น้อยนะครับผมตอนนี้สมาชิกก็ กำลังประกอบ อุปกรณ์นะครับอันนี้น้าสัญญานะครับอันนี้นาโก้ครับนาโก้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เอ่อน้า น้องชายไต่เรือนะครับผม สวัสดีครับ ก็เป็นเรือไต๋น้อยนะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่เกาะสีชังหรือสัปยุนะครับผม ไปขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ครับผมวันนี้ไต๋น้อยนะครับผมไต่เรือนะครับผม ครับติดตามผลงานครับผมสวัสดีครับ คุณสัญญาเปิดเบียร์ก่อนพวกเลยใช่ไหมครับพี่อ่าครับผมมันมานครับมันมาน มาแล้วครับตัวแรก มาแล้วนะครับตัวแรกสละ
เดินไปเลยครับ ตามไปเลยครับ
ครับได้แล้วครับตัวแรกของสีชังวันนี้นะครับ เบ็ด เบอร์สิบสองนะครับ วางเลยครับวางเลยโอเคสวยงามสวยงาม เดินมาให้เรือ เดินมาค่อยๆก่อนเดินมา ล้างสายไว้ล้างสายไว้ เลยเต็มที่ ไปเลยโดนไปเลยเออยื่นคันไปเลยอ่าอะไรอัดไปเลยอัดตรงนู้นแหละ พันแล้วนะพันแล้วผมละไม่เป็นไร ดึงดึงดึงเยอะๆไปทางนู้นอ่าพยายามให้ไปทางนู้น มันพันผมไม่เป็นไรช่างมัน
เดี๋ยวก่อนครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อ๋อ โอเค เอาละครับจันโก้กำลังอัดปลาสละนะครับผม เช้านี้สละตัวที่สอง นะครับ วิวดีมากโอเค นะครับ โอเคจันโก้กำลังอัดนะครับ โอ้นะครับ มีกาตาช้างไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี แต่คอยอัดคอยกลับไปคนละครั้ง
เทป เทปพันติไฟมีไหม นะครับจันโก้จันโก้กำลังอัดอยู่นะครับ
อย่างเดียวเลยอ่ะ
เออตัวนี้น่าจะตัวใหญ่ ดูคันคันงงอะจมน้ำเลยไม่ต้องยกสูงนะ ยกต่ำๆยกขึ้นมาแล้วก็อัดค่อยๆอัดไปอ่า มันวิ่งให้มันวิ่งไป ดีครับดี อย่าสายหย่อนอย่างเดียว ตอนตอนกดปลายลงเออเก็บสายเออ ครับผมนี่น่าจะตัวใหญ่นะครับวิ่งอย่างเดียวเลยครับ สาย พี อี สี่ นะครับน่ะโอ้ เอาไว้ตีปลา กระมง อ่า สวยครับสวย เดี๋ยวดูนะครับว่าไซส์นี้จะใหญ่ขนาดไหนนะครับผม ปลาทะเลตัวแรกไหมครับเนี่ยตัวใหญ่ที่อัดเนี่ย
ตัวแรกที่ใหญ่
ตัวตัวแรกที่ใหญ่นะครับปลาทะเล
อันนั้นอัดได้
ที่เหลือก็เป็นอัดปลากระซิวไปเนาะ <laughs>
อีกยี่สิบเมตร
นะครับอีก ยี่สิบเมตรนะครับโอ้ ไอช่อนหรือเปล่านี่
น่าจะหลัก
ฮะ
น่าจะหลักใหญ่
มันก็หมายหมายหลักคุณไม่ทายปลาอื่นเลย
ไม่ลาก็
โฉมไม่น่าใช่
ตึงไว้ตึงไว้
ฮะ
เผื่อโดนอิน
อย่าจุ่มคันไปจุ่มคันไปเดี๋ยว
ตึงไว้ครับ อ่ะ
ออมลอดลอดลอดคันเบ็ดไป ค่อยๆเดินไปอ่า จุ่มคันเยอะๆจุ่มคันเยอะๆอย่าอย่าให้มันนั่นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวสายมันไปบาดไอ้ท้องเรือ จุ่มคันไปเลย ไม่ต้องยกสูงมากนะจุ่มคันไปจุ่มคันไป
พี่ลอยฝั่ง
ลอดลอดลอดคันไป อย่าให้สายหย่อนอย่างเดียว นะครับมาฝั่งนี้แล้ว ตัวนี้ ไม่ยอมขึ้นเลยครับไม่วิ่งด้วยไม่กระโดดด้วย โอ้มานี่แล้วครับมากลางเรือแล้ว มาแล้วครับเห็นขาวๆแล้วครับโอ้เห็นไหมครับขาวๆเพียงนี้เพียงนี้ อ่า มาแล้วครับโอ้โหสละนะครับ
ฟังหน่อยพี่ตัน
เลี้ยงมาเลี้ยงมาค่อยๆไม่เป็นไรมันลอยแล้ว
โอ้โหโดนกลางตัวดิ
อ๋อ
โอ้โหจะหลุดแล้ว
อ่าลากมาลากมางี้ลากมางี้ลากมางี้อย่าไปลากงั้นดิเออ เคปล่อยคาดปล่อยสาย เปิดดาลอกเลย ระวังตุ๊กตะกอหล่นแล้วกัน โอเคโอ้โหไซส์ไม่น้อยนะครับนี่ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออพี่เก็บเตอร์
เนี่ยเห็นเห็นครีมไหมน่ะ อ่ะ นะครับ ไซส์นี้จะประมาณสามโลได้
เกี่ยวท้อง
พี่จับนี่ไว้ต่อไปเอาครีมมาให้ผม
อืม ดูนะมันเกี่ยวท้องมา
ถึงว่ามันหนัก
จับงี้ดิเออ เอาไปขั้นมา ระวังอย่าไปดึงอันนี้นะถ้าดึงอันนี้มันจะมันจะคายออกอ่าโอเค นะครับจันโก้เดี๋ยวนะถ่ายรูปนะ
อันนี้อีกอันนี้อีก
มาขี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินอ้อมตรงนี้ดิ
นะ
นะอ้าว เดินอ้อมมา
เอาไหมครับ
นะครับสัญญากำลังอัดนะครับ ใจคันย่อน โอ้นะครับ หัวเรือแล้ว เออคันดี
น่าจะใหญ่ นั่นนะ ยืนดีๆครับทิ้งมา ค่อยเล่น
ดึงออกมาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวให้ไปพันคันนู้น
มาฝั่งนี้ครับ น้ำยืนกลางเดินมาเดินมา
เดินมาเดินมาเดินมา อ่าเรื่องกลางๆเรือ มา ยิงมา ลากกันมา โอเค เยี่ยมครับเยี่ยมนี่แหละเออ
วิ่งกับกูตามตีนเลย
ตัวที่สามครับสัญญา เอ
ว่าแล้วมันต้องกด น้าขึ้นหัวเรือแล้ว ข้ามไปเออน้ายืนนี่เลยข้างบนเลย อ่า เห็นแล้วน้าเล่นเลย พอมัน มันจะมุดอยู่สองเส้น เส้นบนกับเส้นล่าง ข้ามมานี่นะครับ ตามมาครับ
รอดไหม
ไม่รอดไม่รอด
อืม
สวยสวย สวยสวย
ดึงลากมาตรงนี้ดึงมางี้พยายามเลี้ยงเลี้ยงปลามางี้เออ control ปลาให้อยู่อย่าให้ปลา control เรา เฮ้ยสองคันหลังเป็นไงเฮ้ย สงสัยต้องให้ มินลงเหยื่อให้มั่งแล้วมั้ง
ให้ผมเช็คให้ก็ได้
เออ
ขึ้นแล้ว
ไหนครับ
ดึงมาดึงมา
ลากมาลากมา ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
เออไซส์นี้ ไซส์นี้ใช้ได้ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่
ข้ามข้ามข้าม
ผลงานใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่คันหักอะ ปลายหักวันนี้หักสองคันแล้วครับ อันนี้ยังดีหักแล้วยังเห็นปลานะ
โอ้ โห ผมก็ยังไม่ทันตายผมวิ่งมาจากนู่น
อ่า นี่ครับเมื่อเช้าก็ หักไปคันนึงครับเหลือเหลือแต่ กกเหลือแต่โคนเอง ปลาก็ไม่เห็น
วันนี้โหดร้าย
นี่นี่อันนี้ก็หักคันที่สอง
เบอร์ไหนครับเบอร์เบอร์
คีเปอร์
ยืนไกลๆหน่อยดิให้เห็นคนด้วย โอ้โห
เอาอีซีปะเนี่ยอีซีปะเนี่ย ปลาไม่ใหญ่เราแต่เราอาศัยเสียงดัง แกะมากำลังงงเลย ครับคันศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดสอง ใบสันนะครับโซลิด ลอกเพนครับเฟียส
โอ้เขามีสูตรดีเขาอ่อยเหยื่อแบบนี้นี่เองถึงว่าปลากินดี
นะถึงเปล่า เฮ้ยทำไมมันดับอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรมันหนักอยู่แล้วล่ะ
ดีดไกลๆหน่อยดิให้เห็นคนด้วย โอ้โห
อ๋ออีซีปะเนี่ยอีซีปะเนี่ย ปลาไม่ใหญ่เราแต่เราอาศัยเสียงดัง แกะมากำลังงงเลย นะครับคันศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดสอง ใบสันนะครับโซลิด ลอกเพนครับเฟียส
อ๋อเขามีสูตรดีเขาอ่อยเหยื่อแบบนี้นี่เองถึงว่าปลากินดี
นะถึงเปล่า เฮ้ยทำไมมันดับอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรมันหนักอยู่แล้วล่ะ
อันนี้ไปแล้ว
ครับ มาอีกตัวแล้วครับผมกำลังกินข้าวเลยฮะ อ่า
ไปนะหัดไป วิ่งออก ตาก ตากเลยตากปลาก่อนเลย ปลาก่อนมาถึงแล้วเนี่ย ตึงไว้นะนะตึงไว้นะ อีกนิดนะอีกนิดนึง นั่นแหละพอ
สากเข้าไปสาก
โอ้กว่า น้องผมไปแล้ว ลงไม่ได้อ่ะ ร้อยครับ
ครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับ ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ผมกำลังจะขึ้นฝั่งที่อ่าวอุดมนะครับ ตอนนี้เรือ ไต๋น้อยเนาะก็พาเราขึ้นฝั่งมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ วันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ นักโก้กำลังเลี้ยงปลานะฮะ ดูครับไซส์ ไม่ธรรมดา ครับ ไซส์นี้ประมาณกี่โลครับนักโก้
สามกิโลเกือบสี่กิโล
สี่กิโลประมาณสี่กิโลครับ
หกตัว
หกตัว นี้เราได้หกตัวนะไซส์สวย ครับ โอเค นะครับ
สวยสวย
ถ่ายสวยถ่ายสวยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปใครถ่ายรูป
ไม่มีโทรศัพท์แล้ว